อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้แน่นอนมาที่ภัตตาคารอาหารฮองมินเป็นอาหารจีนซึ่งอยู่คู่กับเรามาใกล้สามสิบปีแล้วแล้วใกล้เทศกาลตรุษจีนด้วยเรามาคุยกับผู้บริหารคุณศักดิ์ปัญญทรัพย์คุณจรสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมนู signature กับเมนูตรุษจีนของเราคุณจรภูมิใจนำเสนออะไรจ้า
ครับ ปีนี้นะครับชุดไหว้ตรุษจีนเนี่ยเราตั้งชื่อว่ามั่งมีมังกรรุ่งเรืองนะครับ ประกอบไปด้วยเมนูมงคล สิบ รายการในราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราก็จะรวมชุดไหว้บวกกับอาหาร signature ของเรา ประกอบไปด้วยปลากระพงทอดเนี่ยนะครับ ไซส์ก็ประมาณแปดขีดนะครับ
ใหญ่เลย
ก็เป็นๆแล้วก็
และเป็นปลากระพงเป็นๆอืม
ใช่จะมีเป็ดพะโล้พร้อมเครื่องในนะครับ มีไก่ตอนต้มไซส์ใหญ่ แล้วก็มีปูทะเลก็เป็นปูเนื้อ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีขาหมูพะโล้ครับ
แล้วก็เมนู
หมี่ผัดฮ่องกง
ค่ะ
เส้นเนี่ยมันก็ทำให้อายุยืนยาวแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับขาห่านอบบะหมี่ไข่เนี่ยสื่อเรื่องความรักในครอบครัวให้มีความเหนียวแน่นนะครับเป็นขาห่าน
ยุยืนยาว อืม ค่ะ
import มาจากโปแลนด์ตัวบะหมี่เนี่ยเป็นบะหมี่ไข่เราใส่ซอสอบเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าทั้งเนื้อในขาแล้วก็ตัวบะหมี่ ส่วนจับฉ่ายเนี่ยนะครับก็ก็ทำเรื่องของโชคลาภ
โชคไหลมาเทมาเลย
โชคไหลมาเทมา จะหอมกลมกล่อมอยู่ในหม้อดินตบด้วยโง่กล้วยกระทงเผือกนะครับ สุดท้ายนะครับเต้าถึงนะครับ ก็จะเป็นเมนูของหวานสามารถทานได้กันทุกท่านนะครับ
สั่งจองยังไงจ๊ะคุณจร
สำหรับชุดไหว้เนี่ยนะครับ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
สามารถโทรจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก หก แปด สี่ สาม นะครับ
ค่ะ
หรือทาง ไลน์ แอด แอด ฮองมินนะครับ H O N G M I N ครับ
นี่เลยไม่ว่าจะเป็นของทานเล่น ไม่ว่าจะเป็นข้าวหวานครบจบปรุงสุกใหม่วันต่อวันถึงบ้านท่านเลยค่ะต่อจากนั้นมีอะไรอีกจ๊ะ
เป็ดปักกิ่งเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นสำหรับปีใหม่เนี่ยนะครับก็
อืม ค่ะ
เจ็ดเก้าเก้า ครับ เราเสิร์ฟพร้อมกัน สาม ซอสเลยนะครับ ก็จะมีซอส honey หม่าล่า original และฮองมิน chili ของเราเพิ่มไปด้วยนะครับ จะทานที่ร้านก็ได้หรือ Delivery ก็ได้นะครับสามารถการันตีได้ในรอบๆเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
หนังยังกรอบแน่นอนครับ
อืมไปพร้อมเคียงข้างกับแป้งนุ่มๆละมุนละมุนไปทั้งเซ็ตส่งดีลิเวอรี่ได้เลยเนื้อเป็ดมีทำอะไรได้บ้างจ๊ะ
ผัด ทำได้ แปด ซอสเลยนะครับของเราเด่นๆก็คือ
ค่ะ
sweet หม่าล่านะครับ
ค่ะวันนี้เลยต้องขอการันตีให้ภัตตาคารจีนฮองมินเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมิน ตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทรา ร้านอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ชั้นบี ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับภัตตาคารจีนฮองมิน คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ